โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสายช่าง และพี่น้อง เอฟ ซี พี่จ่าเตาเผาถ่านนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำแบบเต็มรูปแบบเลยแล้วกันเนาะ ตู้เชื่อมที่พี่จ่าใช้อยู่กับงานเตาด้านหลังนี้นะครับ จะใช้เป็นตู้ MIG flux core นะครับ ยี่ห้อเอเดลี่นะครับ มีอยู่สามเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันวันพี่จ่าใช้อยู่ตัวนี้นะครับ รุ่นเก่ารุ่นแรกเลยนะครับ แล้วก็ข้ามมาเป็นรุ่นสี่เลย ถ้าเป็นสำหรับตัว MIG สองห้าศูนย์นะ ไฟสองร้อยห้าสิบแอมป์เนี่ยนะครับ คือใช้งานดีมากๆเลยนะพี่จ่าจบงานมาตลอด เดี๋ยวจะทำภาษาให้ดู แล้วก็เป็นตัวนี้ตัวล่าสุดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น สองเจ็ดศูนย์ อี นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ลวดได้ถึงห้ากิโลนะครับ หนึ่งถึงห้ากิโล ส่วนตัวเล็กมินิที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือใส่ได้หนึ่งกิโลนะครับ ตัวนี้เสถียรมาก ตัวที่สำหรับคนที่มีงบ สองพัน กว่านะครับ ใช้ตัวนี้เลยได้ พี่จ่ามีตะกร้าไว้ให้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะปักตะกร้าให้ตรงนี้นะครับ เข้าไปดูก่อนนะ ตัวนี้คือเป็นตัว วี สี่ เวอร์ชันสี่ เดี๋ยวจะสาธิตตัวนี้ให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ยิ่งพี่จ่าใช้คู่กับเจ้า หัวเซรามิกนะครับ ตัวนี้นี่ เซรามิกนี้ไม่ต้องใส่ตัวกันสะเก็ดเลยนะครับ ใช้งานเสถียรดีมาก เดี๋ยวพี่จ่าจะลากให้ดูนะครับกับเหล็กหนาเหล็กบางได้หมดนะครับ ปรับไฟอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ปรับรอบตัวที่ปรับไฟนะครับ จะมีทั้ง auto ด้วย เดี๋ยวพี่จ่าในคลิปต่อๆไปเนี่ยจะสอนปรับไฟใช้งานแบบ manual กับ auto นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าตัวนี้จะจะเป็นระบบที่แบบทำมาดีมาก ตัวนี้ต้องต้องมาปรับเป็น ศูนย์จุดแปด ก่อนก่อนที่ใช้งานนะครับ นี่ก็ปรับให้เลยนะเดี๋ยวลากให้ดูนะครับ อันนี้หัวเซรามิกนะครับ สังเกตไฟนะ เนี่ยพี่จ่าจี้ที่เดียวให้ทะลุได้เลยตัวนี้แต่ถ้าเกิดเป็นเหล็กหนานะครับ อ้าวติดซะแล้ว โอเค ถ้าเป็นเหล็กหนาลากยาวเลยนะครับ ลากยาวได้เลยเนี่ย นี่คือเหล็กหนาหกมิลนะครับ ตัวที่พี่จ่าลากข้างล่าง ไฟเสถียรดีมากครับ นิ่งดีมาก สามารถลากยาวได้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่หัวเซรามิกก็ไม่ต้องจุ่มนะครับ อันนี้คือ MIG สองห้าศูนย์นะครับ ตัวรุ่นสี่เวอร์ชันสี่รุ่นปัจจุบันนะครับ หลายท่านก็จิ้มเข้าไปในตะกร้าพี่จ่าแอบซื้อมาหลายคนเลยนะครับตัวนี้ใครที่มี งบสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ใช้เป็นตัว สองเจ็ดศูนย์พี่จ่าใช้เนี่ยหนึ่งมันได้ ลวดใส่ได้เยอะทีเดียวเลย แล้วก็สองการใช้ไฟของเขาเนี่ยเหมือน auto เลยนะครับ เป็น feeling ในการ ใช้งานเหมือนเราใช้ ซี โอ ทู เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้ดูนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยเขาตั้ง auto ให้เลยว่าเราใช้เป็น ศูนย์จุดแปด ถ้าฟังก์ชันตัวนี้นะครับมันจะมีแก๊สด้วยนะครับ ใครอยากเชื่อม ซี โอ ทู ก็สามารถต่อแก๊สเข้าด้านหลังได้เลยนะครับ มีสามระบบ มีทั้งไฟฟ้าด้วย มี MIG TIG ก็มีมั้งนะน่าจะมี TIG ด้วยพี่จ่าไม่เข้าใจครับว่าไอ้พวกอาร์กอนเนาะใช้แต่ flux core ธรรมดาพี่จ่าถนัด flux core แล้วตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยเครื่องเขาจะดับไปเอง หมายถึงเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยเขาจะ warm เสร็จแล้วไม่มีใครใช้งานเขาจะปรับดับไปเอง พอใช้เขาจะเริ่มทำงานของเขาเองพัดลมนะครับ นี่ ไฟนิ่งมากครับไฟมันจะแบบ ถ้าเราต้องการไฟแรงๆแล้วปรับเอานะพี่จ่าก็จะเดินตรงนี้ เชื่อมเหล็กบางเหล็กหนาได้หมดนะครับถ้าเหล็กบางเราก็อาจจะถอยลงมาหน่อยนึงปรับไฟที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเนี่ยพี่จ่าก็ใช้งานปกตินะครับแต่ถ้าเหล็กหนามากๆก็ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบอัพขึ้นไปนะครับตัวนี้ปรับด้านนี้ได้เลย ดีมากครับทำงานได้ดีมากนะครับก็จะมีข้อเสียเขาก็จะมีขี้ฟักหน่อยนึงเราก็ขัดเอานะครับ ถ้าเหล็กหนาๆเนี่ย นะครับมันจะขาวโพลนเลยแต่เราก็ขัดเอาขัดก็ออกแล้วนะครับเป็น เนื้อเหล็กเลยพี่จ่าใช้เป็นใบทองเหลืองขัดนะครับก็จะเห็นเนื้อเหล็กแบบโอ้โหแน่นหนาปึ๊กบึกบึนเลยนะครับนี่ อันนี้อาจจะไม่เห็นหน้างานเนาะอันนี้พี่จ่าเอามาให้ดูในระยะไกลกันนะครับแล้วก็พี่จ่าใช้ปลอกกันสะเก็ดเนี่ยเป็นเซรามิกนะครับซื้อมาต่างหาก นะครับนี่คือเป็นตัวสองเจ็ดศูนย์ที่พี่จ่าคู่กายตัวนี้ด้วยนะครับสองห้าศูนย์รุ่นสี่นะครับเวอร์ชันสี่เนี่ยตัวคู่กายเลยถ้าเกิดแบบว่าอยากจะหิ้วไปงานแบบ ไม่หนักมากก็ใช้ตัวนี้นะจริงๆก็จบงานได้หมดนะครับแต่ว่าพี่จ่าขี้เกียจเปลี่ยนลวดก็เลยต้องมาใช้ตัวนี้และอย่างหนึ่งตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเป็น กึ่งออโต้นะครับกึ่งออโต้ ลวดลวดใบเหล็กบางไม่ไม่ค่อยทะลุนะครับถ้าเราไม่จี้มันจริงๆไม่ค่อยทะลุสามารถเชื่อมด้วยเหล็กตั้งแต่เหล็กบางสุดนะครับบางศูนย์จุดกว่าได้นะครับศูนย์กว่าได้แล้วก็ใช้ความชำนาญในการ เชื่อมเอาพี่จ่าก็ได้เทคนิคจากนายแอดนะครับเขาสอนการเชื่อมยังไงไม่ให้เหล็กทะลุเออก็ใช้ได้ผลเมื่อก่อน พี่จ่าเองไม่ใช่ช่างบอกออกตัวไปก่อนนะครับไม่ใช่ช่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เรียนช่างมาเป็นช่างที่แบบจับจับถูกถูกผิดถูกศึกษาเอากับกับประสบการณ์ตัวเองนะแต่ว่าเรารู้ไม่จริงพอเรามารู้จากผู้ที่เป็นงานเนี่ยอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองเราก็สามารถเชื่อมเหล็กบางได้ถังสองลิตรเนี่ยศูนย์จุดกว่าเนี่ยก็สามารถเชื่อมได้นะต่อต่อได้ต่องานได้เลยนะครับ ลองดูครับพี่น้องที่กำลังหาอยู่เดี๋ยวพี่จ่าจะปักตะกร้าไว้เฉพาะตัวนี้นะส่วนตัวนี้ ส่วนตัวได้เลยนะสามตัวได้เลยตัวนี้ก็มีตะกร้าไว้ให้ลองดูครับว่า ใครได้ราคาไหนนะครับบางทีราคาไม่นิ่งนะบางทีก็ลด flash sale บางทีก็ราคาปกติลองดูเข้าไปในตะกร้าดูนะผมตัวนี้เอนเดอรี่นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการสนับสนุนพี่จ่าด้วยนะครับเอนเดอรี่สนับสนุนพี่จ่ามาให้ใช้งานและก็ใช้ดีจริงจึงบอกต่อถ้าไม่ดีพี่จ่าไม่บอกนะครับผมขอบคุณครับเจริญพร